สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะ มาส่องปลากันพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปลายามกลางคืนพุ่นนะ ปลาตัวพ่อแม่พี่น้อง ปลามันขึ้น น้ำท่วมเนาะ พุ่นนะ ปลามันขึ้นมา ปลาค่อหนึ่งโตนี่พ่อแม่พี่น้องหลายโตเติบ อยู่พุ่นอีกโตหนึ่ง สองโต สองโต สามโตพ่อแม่พี่น้องปลาค่อ ปลาค่อกั้งปลาค่อน้อย หลายโตคักเดี๋ยวพามาเลาะเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง กั้นกระสอบทรายมาเว้นนี่นี่อีกโตหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่ บักใหญ่เติบพ่อแม่พี่น้องนี่นะ ปลาหลายคักพ่อแม่พี่น้อง อยู่หน้าบ้านเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันขึ้นมา ช่วงมันเงียบแล้วเนี่ย ปลาค่อ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสอนสิพาเลาะเบิ่ง อยู่หน้าบ้านเลยพ่อแม่พี่น้อง ปลาตัวนั้นปักใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องพุ่น อ๋อหลายคักหลายคักพ่อแม่พี่น้อง เป็นหมู่เลยพุ่นน่ะ อันนี้หนึ่งโต ตัวนั้น ปลาเข็งพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่เติบเนี่ยนะ ปลาค่อนะ โอ้คันเอานี่ได้หลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง หลายคักปลา ตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวคอยย่องๆมาเบิ่ง นี่ตัวหนึ่ง ลอยไปเหงาไม้พ่อแม่ ต้องค่อยๆพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นมัน หลาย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 ครับ บ่ต้องไปหาไกลเลยพ่อแม่พี่น้องหน้าบ้านเลย ปลาเข็งอันนี้ ปลาเข็งใหญ่นะ ปลาโตนะ หลายคักพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นป่ามันไหม โอ้ย คันเอามองอัน 4 เซน 5 เซนมาใส่นี่พ่อแม่พี่น้องขี้คร้านปิดปลานะ นี่ปลาเข็ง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 พ่อแม่พี่น้อง นี่โตบักใหญ่นะ น้ำมันท่วม นี่กับบ่าวสอนพากันอันนี้ กั้นน้ำอย่ามันเข้าข้างในพ่อแม่พี่น้อง ปลาหลายคัก ไปใส่ละ มันตื่นเสียง บ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ ขอบมกขอบใจทุกท่านเนาะที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ บ๊ายบาย